สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Ark Survivor นะผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับการลงดัน Artifact อีกเช่นเคยทุกคน อีกถ้ำหนึ่งเป็นถ้ำสุดท้ายแล้วทุกคนของบอสแมงมุมนะ สัตว์ที่เราใช้ลงก็นี่เลยครับผม เจ้าแมวนั่นเอง ส่วนจุดที่ถ้ำอยู่ก็นี่เลยนะผม ผมจำไม่ได้ว่ามันไอ้นั่นเท่าไหร่อ่ะ ไอเครื่องวิทยุผมตอนนี้มันหายไปแล้วทุกคน <laughs> มันก็เลยบอกจุดไม่ได้ ผมไปตายในถ้ำลาวามานะครับผม แล้วก็เมกาทีเรียมตัวสีขาวๆตัวนั้นก็ไปเรียบร้อยแล้วทุกคน หายแล้ว มาดูการลงดีกว่าทุกคน ส่วนถ้ำนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะทุกคน แต่ว่าเราต้องจำทางให้ได้นะครับผม นี่เลย ฝั่งนี้ก็คำแนะนำก็คือชิดฝั่งซ้ายนะครับผม นี่เลย เราก็วิ่งตามเลยครับผม อันนี้ผมเรียกเจ้าแมวผมมาละ หลุด ชอบเด้ง ซ้ายตลอดเลยนะครับผม ตรงนี้ไปได้ไหม ทำไมมาดูแคบๆแปลกๆวะ โอเค ทะลุมาถึงตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม มันทำไมไม่คุ้นวะเนี่ย อุ้ย ไม่ใช่แล้วทุกคน ตรงนี้มันเป็น เขาเรียกอะไร เป็นหนองน้ำอะทุกคน ถ้าลงไปปลาไปเรียนหญ้าเยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าวิ่งกลับทางเดิมก่อน เดี๋ยวมันมีทางเลี้ยวอยู่ ผมน่าจะลืมเลี้ยวอะ ผมวิ่งเร็วเกิน โอเค น่าจะมาฝั่งนี้แหละ เฮ้ย มันทะลุออกที่เดียวกันปะวะ ไม่น่าใช่หรอกทุกคน โอเค ซ้ายตลอดเลย ตรงนี้ ถ้าขี่เจ้าแมวมาเนี่ย ก็คือกระโดดลงมาเลยทุกคน นี่เลย ส่วน artifact ก็อยู่ข้างหน้าเราเลย เป็นไง ง่ายปะ ถ้ำนี้ง่ายนะผมว่า ทำไมผมรู้ทางดีเนอะหรอ โอ้ จริงๆ ผมลงไปครบเรียบร้อยแล้วทุกคน ครบ4ชิ้นละ นี่เลย ส่วน artifact ก็อยู่ตรงนี้ อ่ะ เก็บมาครับผม หายไปละ แบตหมดทุกคน <laughs> โอเคมา อันนี้ก็คือถ้ำ artifact นะ เอามาอีกทีนึง ส่วนทางขึ้นก็ จริงๆ ถ้าเอาเจ้าเหมียวมาเนี่ย คือเรากระโดดขึ้นได้นะ แต่ผมจะลองไปอีกทางหนึ่งดูครับผม ทางนี้ก็ไปได้เช่นกันครับผม แต่ว่าอย่าลงหนองน้ำแค่นั้นแหละ ทั้งปลาทั้งจระเข้ทุกคนเต็มไปหมดเลยในนี้ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งทะลุกันได้นี่ ตรงนี้จริงๆต้องมาทางนี้นะทุกคนไม่ต้องกระโดดลงก็ได้นะ นี่เลย แต่ว่าอย่าลงหนองน้ำนี่เลยแล้วก็เลี้ยวซ้าย ก็จะถึงถ้ำ Artifact นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนไปเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า คือผมเก็บครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนถ้ำนี้ แต่พามาลงให้ดูอีกรอบนึงเวอร์ชั่นคนเล่นเป็น <laughs> เพราะว่ารอบแรกผมมาน่ะผมก็โดดลงหนองน้ำก่อนเลย <laughs> ตายเลยครับผมในหนองน้ำ ตรงนี้เก็บไปแล้วนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่คุ้นวะ ตามคริสตัลสีขาวนี่ไป เอ้า อันนี้มันโผล่หนองน้ำนี่ไม่ใช่แล้วทุกคน ผมว่าผิดทางว่ะ เดี๋ยววิ่งไปดูอีกสักนิดนึง ด้านขาว เฮ้ยไม่ใช่นะเนี่ย เดี๋ยวนะผมจะหลงทางงั้นเหรอ เราก็ชิดซ้ายตลอดนี่ ทำไมโผล่ตรงนี้ได้ปะเนี่ย อ๋อมันจะมีช่องเล็กๆอยู่นะทุกคนให้เราสังเกตข้างๆถ้ำนี่เลย นี่ไงอ๋ออยู่ตรงนี้เมื่อกี้วิ่งเลยทุกคน สังเกตตรงนี้นะคริสตัลเยอะๆนี่นะครับ ตรงนี้ โอเคขึ้นได้อยู่ครับผม โห เฮ้ยทำไมมันไม่คุ้นวะ ถ้าวิ่งไปนี้จะออกไหนวะเนี่ย อันนี้ก็เป็นสระน้ำไม่ใช่ละ เดี๋ยวผมหลงทางว่ะทุกคน โอ้ยจำทางกลับไม่ได้ทีนี้อ๋อนี่ช่องนี้ช่องนี้ช่องเล็กๆครับผม ตรงนี้ลงไปทางแอ่งใช่ไหมเราต้องขึ้นข้างบนครับผม เจ้าแมวเราไปไม่ได้ละเดี๋ยวต้องโดดลงไคโอพอดก่อนครับ ไม่ติดโอเคติดแล้ว มาที่เหลือเดินเท้าเปล่าแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ ตรงนี้ ทางมันจะเป็นชันๆนะทุกคนเป็นทางเหมือนทางขึ้นเขาอย่างเงี้ย สังเกตตรงนั้นเลยนะถ้าเป็นทางขึ้นนะ โอเค วิ่งไปเลย หวังว่าไม่มีแมลงไม่มีงูอะไรนะ เหมือนมันจะไม่สปอนอยู่นะตอนเนี้ย คือผมนานแล้วไง ลงไว้นานรอบนึงละ แล้วก็รอบนี้ก็ลงมาแล้วก็ จบแบบรวดเร็วอะ่ะ มันก็เลยไม่มีตัวอะไรมาขวางนะผม โอเค ถึงปากถ้ำไปที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไง ง่ายนะผมถ้ำนี้ นี่เลยถ้ำอยู่ตรงนี้เลย เล็กๆนะครับผม จุดสังเกต เดี๋ยวจุดคบเพลิงก่อนนี่เลย เป็นแสงสว่างเล็กๆเข้าไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ